อนถุงเท้า อืม
ใคร ใคร
อืม
ออกมาเลย ออกมาเลย
อ่าเห็นไหม
ไหนมือ
แม่บอกแล้วให้ออกมา
มือ ไหนมือ
มันไม่ใช่ที่นอน
ออกมา มันขี้เกียจเก็บ
เดี๋ยวมันติดขน
ออกมา เร็วๆ
อืม
ยังเถียง ออกมาเลย
เร็วออกมาเร็วลูก
มาเร็วๆ
เออ ที่นอนเยอะแยะ
ลุก ลุก
อืม มีคนดูเป็นหมื่นนะเนี่ยไม่ใช่มานอนถุงเท้าอย่างนี้นะ
ไม่เก่งเลย ลุกขึ้น มานี่
<laughs>
พูดแล้ว เถียง เถียง มือนี่เก่ง มือนี่เก่ง เถียงแม่ละ เถียงมือ เถียงไหนไหน มือไหน มือไหน โอ้ตีอ่ะ ตีแม่ละ นี่
เออ
นี่
เออ
นี่เด็กไม่ดี
อืม
เด็กไม่ดี เด็กดื้อ พูดละเถียง
ลงมาลูกลงมาเร็ว
พูดละ เถียง
อืม <laughs>
ไหน เถียงแม่ละ เนี่ย ลงมา
ลงยัง
หนึ่ง เถียงอะ เถียงเก่งเหรอ มา คนเก่งมาเร็วๆ ลงมา
โดดลงมาเร็ว โดดลงมา
มา
อืม
มา เนี่ย
<laughs>
ไม่ให้นอน
อืม